ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามากดติดตามเพจฮามุฮามุกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณกันมากๆเลยนะคะ วันนี้ฮามุก็พอมีเวลามาอ่านราชันย์เร้นลับตอนที่ 51 ชื่อตอนว่าพิธีกรรมเวทมนต์สำเร็จนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านกันด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันนะคะ เรามาฟังกันได้เลยค่ะ ล้างหนี้ด้วยพิธีกรรมเวทมนต์ เป็นพิธีกรรมสาปแช่งให้เจ้าหนี้ถึงแก่ความตายอย่างนั้นหรือ หรือว่าสร้างธนบัตรปลอม ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็จัดการต้นตอของปัญหาเสียเลย ความคิดประหลาดพุ่งพล่านในหัวคลาย สายตาจ้องมองลุงนี ด้วยกิริยาตื่นตระหนก ชายหนุ่มคิดเป็นจริงเป็นจังว่าตนควรแจ้งตำรวจ ไม่สิ แจ้งเหยี่ยวราตรี ลุงนีมองเข้าไปในแววตาคลาย มันกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มขรึง ไม่เจืองอารมณ์ขันแม้แต่น้อย แววตาของเจ้าเปี่ยมด้วยความโง่เขลา ความไม่เชื่อมั่นและความไม่เข้าใจ ดัชยังไม่ได้บอกเจ้าเกี่ยวกับหลักปฏิบัติของผู้ส่องความลับอีกหรือ ทำสิ่งที่อยากทำแต่ต้องไม่เดือดร้อนใคร ถึงหลักปฏิบัติจะมาจากองค์กรชั่วร้ายอย่างนิกายมอสก็เถอะ แต่ผู้วิเศษเส้นทางผู้ส่องความลับทั่วโลกได้พิสูจน์แล้วว่า นั่นคือหลักการที่ถูกต้องและควรยึดถือ สิ่งนี้จึงถูกปฏิบัติสืบทอดอย่างยาวนานจวบจนปัจจุบัน หลังปฏิบัติดังกล่าวจะช่วยลดอัตราการคลุ้มคลั่งของผู้ส่องความลับลงหลายระดับ ตรงกันข้ามพลังวิเศษวิญญาณกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น หากเคลือบแคลงในตัวฉัน ก็เท่ากับเคลือบแคลงในตัวผู้ส่องความลับทุกคน ขอโทษครับ คลายรีบขอโทษโดยไม่ลังเล มันลืมเสียสนิทว่าดัชมินเคยอธิบายถึงหลักปฏิบัติของผู้ส่องความลับให้ฟังแล้ว ลุงนีมิได้โมโหหรือโกรธเคืองเป็นจริงเป็นจัง หลังจากแสร้งปั้นหน้าดุ 2-3 วินาที มันกลับมาส่งเสียงคึกคักอีกครั้ง ฮ่าฮ่า น่าเสียดายที่ผู้วิเศษเส้นทางนักทำนายมีจำนวนน้อยมาก ฉันจึงไม่มีหลักปฏิบัติใดพอจะช่วยแนะนำให้เจ้าได้ แต่ผมมิได้อาลีจักรพรรดิโรชาย เดี๋ยวก่อน บางทีหลักปฏิบัติอาจเป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคสวมบทบาท เมื่อข้อมูลละเมิดปะติดปะต่อ ไคลน์ผงกศีรษะเบาๆ พลางแสดงสีหน้าครุ่นคิด ลุงนีไม่กล่าวสิ่งใด มันย้ายแจกันและอีกหลายสิ่งบนโต๊ะกลมไปกองไว้มุมห้อง ถัดมาเป็นการหยิบเทียนไขสีดำอมแดงออกจากหีบเงิน ปากพลางพูดอธิบาย หากคนทั่วไปต้องประกอบพิธีกรรมเวทมนต์ พวกมันต้องปฏิบัติตามขั้นตอนโหราศาสตร์ที่ระบุไว้ในมืออย่างละเอียด ต้องเลือกวันเวลาที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น วันประจำตัวเทพธิดาคือวันอาทิตย์ ช่วงเวลาที่เลือกต้องเป็นยามที่พระองค์ท่านครอบงำดวงจันทร์ แต่สำหรับผู้วิเศษเราไม่ต้องวุ่นวายขนาดนั้น โดยเฉพาะผู้วิเศษเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอย่างพวกเรา หลักสำคัญมีเพียงวิญญาณดาราและพลังวิญญาณ แต่โดยทั่วไปแล้วหากไม่มั่นใจในพิธีกรรมเวทมนต์ที่จะประกอบ การเลือกปฏิบัติในวันเวลาที่เหมาะสมก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เอาละนั่นคือกฎพื้นฐานที่ห้ามลืมโดยเด็ดขาด หลังจากนี้จงจับตามองทุกขั้นตอนโดยไม่กระพริบตา ลุงนีจัดแจงวางเทียนไขลงบนโต๊ะ โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ก่อนจะเงยศีรษะมองชายหนุ่มและกล่าวด้วยเสียงคึกคัก ถึงจะเป็นผู้วิเศษ แต่ผู้วิเศษลำดับต่ำก็มิได้ทรงพลังขนาดนั้น จำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากพลังภายนอกเพื่อประกอบพิธีกรรมเวทมนต์ แต่จงเลือกหยิบยืมพลังจากเทพหลักทั้ง7องค์เท่านั้น จะเป็นเทพธิดาหรือเทพแห่งวายุสลาตันก็ไม่ใช่ปัญหา ห้ามพึ่งพาหลังจากตัวตนลึกลับโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเทพนอกกรีดเหล่านั้นจะมีผู้ศรัทธามากมายเพียงใด หรือกระทั่งมีพระคัมภีร์เป็นของตัวเอง เชื่อฉันอย่าได้ยืนขาเข้าไปในประตูบานดังกล่าวโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะมิอาจถอนตัวตลอดไป เปรียบดังทางชันที่ลาดลง ไม่ว่าจะพยายามดิ้นรนสักเท่าไหร่ แต่นั่นก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมปลายทาง ส่วนได้เพียงประวิงเวลาให้ช้าลงเท่านั้น ผมจะใส่ใจครับ ไคลน์ตอบเสียงค่อย จิตใจของมันรู้สึกเปราะบางน่าประหลาด พิธีกรรมเปลี่ยนดวงชะตาที่นำเราไปสู่มิติสายหมอก มันพึ่งพาพลังลึกลับภายนอกจากตัวตนประเภทใดกัน แถมยังมีอำนาจมากพอจะดึงผู้วิเศษรุ่นพี่อย่างแฮงเมนเข้ามาในห้วงมิติเดียวกันได้ ในสายตาไคลน์แฮงเมนคือผู้วิเศษที่มีลำดับสูงพอสมควร ไม่หกก็เจ็ด ยิ่งไปกว่านั้น ระหว่างพิธีกรรมตนยังไม่ได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่ควรได้ยิน นั่นไม่ใช่สัญญาณการคลุ้มคลั่งหรอกหรือ ท่ามกลางอารมณ์พะว้าพะวง ชายหนุ่มตัดสินใจเปลี่ยนบทสนทนาด้วยตนเอง เหยี่ยวราตรีอย่างพวกเราควรหยิบยืมพลังจากเทพธิดารัตติกาลใช่ไหมครับ จะหยิบยืมพลังจากเทพแห่งวายุสลาตันก็มิได้ว่าใคร แต่เราก็มิอาจมั่นใจได้ว่าเทพองค์อื่นจะมอบพลังด้วยเจตนาบริสุทธิ์เหมือนกับเทพธิดาหรือไม่ ผลลัพธ์ของพิธีกรรมอาจบิดเบือนไปในทิศทางที่ไม่สามารถคาดเดา ลุงนีจริงจัง มันไม่รับมุกใคร การขอร้องพลังจากเทพธิดารัตติกาลคือสิ่งที่เหยี่ยวราตรีต้องทำมิใช่ควรทำ หลังจากกล่าวจบ ชายชราหยิบเทียนไขสีแดงดำขึ้นมาอธิบาย เทียนไขที่ผลิตจากบุปผาจันทราและไม้จันทน์สีดำแดงถือเป็นสัญลักษณ์แทนตัวเทพธิดาสีชาติ พิธีกรรมเวทมนต์จะได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ชายชราชี้นิ้วไปยังเทียนไขสีน้ำเงินดำ เทียนไขที่ผลิตจากวานิลาราตรีและบุปผาหลับไหล ถือเป็นสัญลักษณ์แทนยามค่ำคืน เมื่อกล่าวจบชายชรานำเทียนไขนำเข็ม ที่วางที่มุมซ้ายสุดของโต๊ะกลม และเทียนไขแดงเข้มวางไว้ที่มุมขวาสุด ทำไมสัญลักษณ์แทนพระองค์ถึงมีเพียงสองล่ะครับ ทั้งที่พระนามเต็มยังเหลือ มารดาแห่งความเร้นลับ จักรพรรดิ แห่งหายนะ และนายหญิงแห่งนิทราสงบสุข ลุงนีอมยิ้ม เป็นคำถามที่ดี ก่อนจะถูกทำลายสิ้นซาก นิกายมอสและโบสถ์มีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีต่อกัน ส่งผลให้โบสถ์ซึมซับอิทธิพลด้านพิธีกรรมเวทมนต์ที่พวกมันชำนาญมาด้วย พวกมันเชื่อว่าทุกสรรพสิ่งรวมถึงตัวเลขมีพลังวิญญาณแฝงอยู่ ทุกเลขล้วนเป็นเลขมงคลที่มีวินัย เช่นเลขศูนย์หมายถึงความไม่รู้และความวุ่นวาย มักใช้เป็นตัวแทนของเอกภพต้นกำเนิด เลขหนึ่งหมายถึงจุดเริ่มต้น มักใช้เป็นสัญลักษณ์แทนพระผู้สร้าง เลขสองหมายถึงเหล่าเทพที่ถือกำเนิดจากกายาพระผู้สร้าง เลขสามหมายถึงต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์วิเศษบรรพกาล การใช้เทียนไขระบุถึงเทพธิดาเพียงสองเล่ม ก็เพื่ออ้างอิงเลขมงคลตามหลักข้างต้น ส่วนเทียนไขเล่มที่สามจะถูกใช้แทนสัญลักษณ์ของตัวเรา ผู้ประกอบพิธีกรรมสารเลขมงคลนั้นมีความสำคัญกับพิธีกรรมเวทมนต์ค่อนข้างมาก เลข3หมายถึงสิ่งมีชีวิต การถือกำเนิดในฐานะนักรบคีย์บอร์ด ใครพอจะทราบหมายความของเลขมงคลจีนในโลกเก่าอยู่บ้าง และเลข3ที่หมายถึงการเกิดเหมือนกัน เมื่อชายหนุ่มแสดงสีหน้าครุ่นคิด ชายชราหยิบเทียนไขเล่มที่3ออกมาอธิบาย เล่มนี้หมายถึงตัวเรา เป็นเทียนไขธรรมดาที่ผสมใบมิ้นท์ลงไปเล็กน้อย จงจำให้ขึ้นใจว่าเทพธิดาชื่นชอบกุหลาบเลมอนมิ้นท์บุปผาจันทรา วานิลลาราตรี และบุปผาหลับไหลเป็นพิเศษ หากมองอีกมุมหนึ่ง เทียนไขทั้งสามยังหมายถึงกายาพลังจิต และเทพสถิตที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน ขณะอธิบายลุงนีวางเทียนไขเล่มที่3ลงไปยังจุดกึ่งกลางโต๊ะกลม ถัดมามันหยิบสารสกัดจันแดงเต็มดวงขึ้นมาวางพร้อมกับหม้อต้มที่มีตราศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดสลักอยู่ นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์เสริมอีกหลายชนิด จำพวกมีดเงินที่มีลวดลายแปลกตา น้ำบริสุทธิ์1ถ้วย และเกลือหิน1ถาด สำหรับผู้วิเศษเส้นทางอื่นที่ไม่ชำนาญพิธีกรรม พวกมันจำเป็นต้องใช้กระดิ่ง บอลคริสตัลถ้วยเงินและกำยานช่วยประกอบพิธี แต่นั่นไม่จำเป็นสำหรับผู้ส่องความลับและนักทำนายอย่างเรา ลำพังภาชนะทั่วไปก็เพียงพอจะช่วยให้ประกอบพิธีลุล่วง ลุงนี้นำกระดาษหนังเทียนลายธนบัตรวางไว้ใต้หม้อต้มขนาดใหญ่ ก่อนจะนำปากกาขนนกทำเองมาวางรองขาหม้อไว้ข้างหนึ่ง มันชำเลืองมองคายก่อนกล่าว พิธีกรรมเวทมนต์จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ควรถูกผู้ใดรบกวนโดยเด็ดขาด พิธีกรรมจะเริ่มต้นด้วยการเข้าฌาน จากนั้นเป็นการเพ่งสมาธิเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพลังวิญญาณในตัว ตัวอย่างซึ่งเห็นได้ชัดเจนคือ ตอนอยู่ที่บ้านของรีแอนบีเบอร์ ฉันใช้สื่อกลางเป็นผงราตรีศักดิ์สิทธิ์ แต่คราวนี้จะใช้มีดเงิน อีกหนึ่งสำคัญของพิธีกรรมคือคาถา พวกเราจะใช้คาถาเป็นสารในการหยิบยืมพลังเทพให้เทพบันดาลผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ คาถาควรสวดเป็นภาษาเฮอร์มิส ไม่ควรใช้เฮอร์มิสโบราณ เพราะมันมีรากฐานจากธรรมชาติ คล้ายคลึงกับภาษามังกรโบราณและภาษาเอลฟ์ การสวดด้วยภาษาเหล่านี้จะติดต่อกับโลกวิญญาณโดยไม่ผ่านป้องกัน การท่องผิดเพียงเล็กน้อยจะนำพาไปสู่ตัวตนอื่นที่ไม่ใช่เทพธิดา เป็นสาเหตุสำคัญที่มนุษย์ต้องดัดแปลงมาเป็นภาษาเฮอร์มิส ปัจจุบันประสิทธิภาพของมันยอดเยี่ยมกว่าในหลายด้าน เอาล่ะ ฉันจะเริ่มประกอบพิธีอย่างจริงจังโดย อธิบายสิ่งใดเพิ่ม จงเฝ้ามองและจดจำอย่างตั้งใจ หากมีคำถามให้เก็บไว้ก่อน รอปรึกษาตอนที่พิธีกรรมลุล่วงแล้ว เข้าใจแล้วครับ คลายขยับถอยหลังสองก้าว สายตาจ้องมองลุงนีอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น ในตาชายชราฝั่งตรงข้ามตน ผ่านลุ่มลึกไร้ก้นบึ้ง กำแพงสายลมที่มองไม่เห็นเริ่มก่อรอบตัวบางเบา ท่ามกลางความเงียบพลังวิญญาณเริ่มแผ่ปกคลุมทุกอนุมูภายในมิติม่านกำแพงที่มองไม่เห็น เทียนไขทั้งสามเล่มถูกจุดในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยจิตของลุงนี ถัดมาชายชราหยิบมีดเงินวางลงบนถาดเกลือหินพร้อมกับท่องคาถาภาษาเฮอร์มิส มีดเงินบริสุทธิ์ข้าจะทำให้เจ้าศักดิ์สิทธิ์ ข้าจักปัดเป่าชำระล้างมลทิน เจ้าจะคอยรับใช้ข้าตลอดพิธีกรรมครั้งนี้ ภายใต้พระนางเทพธิดาแห่งรัตติกาล พระองค์ผู้เป็นสตรีศรีชาติ มีดเงินจงศักดิ์สิทธิ์ณบัดนี้ หลังจากสิ้นเสร็จถ้อยคำสั้น แต่เปี่ยมด้วยพลังมหาศาล ลุงนีหยิบมีดเงินขึ้นจากถาด เกลือหินและ นำไปจุ่มแช่ในน้ำบริสุทธิ์ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกขึ้นพลางหมุนตัวหลังโต๊ะให้โต๊ะกลม ปลายแหลมของมีดถูกชี้ตรงไปเบื้องหน้า มันรักษาระดับของมีดไว้เช่นนั้น ฝ่าเท้าเริ่มขยับก้าวเดินไปรอบโต๊ะจนครบหนึ่งรอบ ทุกครั้งที่ทิ้งน้ำหนัก คลายสัมผัสถึงพลังที่มองไม่เห็น พุ่งออกจากปลายแหลมของมีดเงิน ค่อนข้างคล้ายคลึงพลังวิญญาณ เกิดสายลมพัดบางเบาก่อตัวเป็นกำแพงวิญญาณรอบโต๊ะ ซ้อนทับอีกหนึ่งชั้น จากนั้นไม่นาน แท่นบูชาโต๊ะกลมได้ถูกตัดขาดกับโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ ประหนึ่งด้านในกลายเป็นมิติโลกวิญญาณโดยแท้จริง ลุงนีหยุดเดินและหันหน้ากลับเข้าหาโต๊ะ มันหยิบขวดสารสกัดจันทร์เต็มดวง ขึ้นมาเปิดฝาก่อนจะบรรจงหยดลงบนเทียนไขทั้งสามเล่มเรียงกันตามลำดับ ซู่ ควันบางๆลอยขึ้นไปในอากาศ ราวกับกลิ่นอายความเร้นลับแผ่กระจายทั่วมิติกำแพงใส ชายชราวางขวดลง สายตาชำเลืองมองกระดาษหนังเทียมอย่างเงียบงันนานกว่า2 นาที ก่อนจะหยิบปากกาขนนกขึ้นมาเขียนคำว่า ควบคุมลงบนภาพเหมือนธนบัตรสี่เหลี่ยม เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตนสามารถควบคุมเงินจำนวนนี้ได้ ถัดมาเป็นการวาดกางเขนทับลงไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยกเลิก มาถึงจุดนี้ชายชราก้มหยิบกระดาษหนังเทียมขึ้นมาถือด้วยมือซ้าย ปลายนิ้วชี้มือข้างสัมผัสหว่างคิ้ว2 ครั้งเป็นการเข้าสู่ภาวะเนตรวิญญาณ บรรยากาศภายในห้วงมิติกำแพงใส คล้ายอัดแน่นด้วยพลังวิญญาณมหาศาล ทันใดนั้นลุงนีทำการท่องคาถาด้วยเสียงค่อย ขอวิงวอนต่อพลังรัตติกาล ขอวิงวอนต่อพลังสีชาติ ขอวิงวอนต่อความอาทรของเทพธิดา ขอวิงวอนให้ตัวข้าได้รับเงินคืนเพื่อนำไปจ่ายหนี้สิน วานิน รา ราตรีและพฤกษาแห่งจันแดงเอ๋ย ได้โปรดเป็นพลังแก่คาถาของข้าด้วยเถิด บุปผาจันทราและพฤกษาแห่งจันแดงเอ๋ย ได้โปรดเป็นพลังแก่คาถาของข้าด้วย คลาย ได้แต่ยืนทึ่งกับเหตุการณ์สุดเหลวไหลเบื้องหน้า ในหัวกำลังเกิดความคิดอันประหลาดหลากหลาย ขอกันตรงๆแบบนี้ได้หรือ ถึงจะกล่าวเป็นภาษาเฮอร์มิสก็เถอะ ไม่ใช่ว่าเทพธิดาจะพิโรธแล้วเพิ่มหนี้สินเป็น2 เท่าหรือไง ทันใดนั้นแสงเทียนไขสว่างวาบฉับพลัน หลังจากสาดคาถาจบ ลุงนีหลับตาเงียบงันราว2 นาที ก่อนจะลืมตาขึ้นและหยดสารสกัดจันทร์เต็มดวงลงไปในเทียนไขทั้ง3โดยเรียงลำดับ กระดาษหนังเทียมในมือถูกยื่นไปยังเทียนไขธรรมดา ซึ่งแทนตัวเรา เพียงไม่นาน เปลวเพลิงร้อนจากเทียนเริ่มลนกระดาษจนเกิดลุกไหม้ ลุงนีรีบโยนกระดาษหนังเทียมลงหม้อต้มทันที มันหลบตาลงอีกครั้ง ราวกับกำลังใช้จิตสัมผัสถึงการมอดไหม้ของกระดาษหนังเทียมในหม้อ เมื่อผ่านไปสักพัก ชายชราลืมตาและจ้องมองเข้าไปในหม้อใหญ่ที่สลักตาศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ภาพแรกที่เห็นคือซากกระดาษหนังเทียม ซึ่งกลายเป็นขี้เถ้าโดยสมบูรณ์ เทพธิดาจงเจริญ ลุงนีทำสัญลักษณ์ที่4จุดบริเวณหน้าอก ก่อนจะดับเทียนไขทั้ง3เล่มโดยเรียงลำดับตรงข้ามจากปกติ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น มันบรรจงใช้มีดเงินกรีดเฉือนกำแพงที่มองไม่เห็นจากบนลงล่าง เพียงพริบตาสายลม เอือดอ่อยอบอวลอบอุ่นพัดผ่านไปทั่วบ้าน ลุงนีหันมากล่าวกับชายหนุ่มด้วยท่าทีผ่อนคลาย เรียบร้อย เสร็จแล้ว คลายถาม ในตาของมาสาลาลิก นี่ถูกสะสางแล้วหรือด้วยวิธีไหน ฉันเองก็ไม่ทราบ แต่มั่นใจว่าปัญหาคลี่คลายแล้ว ในทางที่สมเหตุสมผล ชายชรากล่าวพลางยิ้ม ให้ตายสิ คลายอึ้งจนหมดคำพูด มันจะได้เห็นผลจริงหรือ ก็ขอจบราชันย์เร้นลับ ตอนที่ 51 ชื่อตอนว่าพิธีกรรมเวทมนต์สำเร็จ เพียงไว้เท่านี้นะคะ แล้วถ้าฮามุมีเวลาจะมาอ่านนิยายราชันย์เร้นลับ ตอนที่ 52 ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ งั้นฮามุไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย